จากข้อนี้นะคะบอกว่ากล่องพลาสติกนะคะกว้าง สิบ ยาว สิบห้า สูง เจ็ด นะคะ กว้าง สูงเข้าไป เจ็ด นะคะ แล้วก็ อันนี้สูง เจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอามาซ้อนกันแล้ว ซ้อนกัน สี่ ชั้นนะคะ โดยก้นกล่องนี้ก็จะเกยกัน อยู่ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นพอวางชั้นที่สองนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของกล่องใบที่สอง นะคะ ซึ่ง ปรากฏว่า ความสูง ของกล่องใบแรกนะคะ มันก็จะเหลือ เจ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็กลายเป็นก้นของกล่องใบที่สองมา มาซ้อนกัน นะคะ แล้วก็เวลาซ้อนกล่องใบที่สามก็จะมีส่วนที่ก้นของกล่องใบที่สามเนี่ยอยู่ข้างบนนี้อีก เห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้น ใบที่สองนะคะ ใบที่สอง ก็คือ เจ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน เพราะคือความสูงเนี่ย เจ็ด นะคะ ก้นกล่องก็นับด้วย นะคะ แต่ว่ามีก้นกล่องของใบที่สามเนี่ยมาซ้อนอยู่ มันก็เลยต้องหักออกไป ศูนย์จุดเจ็ด ใบที่สามก็เวลาซ้อนก็จะมีกล่องใบที่สี่เนี่ย ก้นของมัน ก็ซ้อนเกยอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ กล่องใบที่สาม นะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด อีกเหมือนกัน ในขณะที่กล่องใบที่สี่ไม่มีซ้อนนะคะ ก้นกล่องก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคำนวณความสูงของทั้งหมด นะคะ เห็นไหมคะ กล่องใบแรกนะคะ สูง เจ็ด ก็จริง แต่กล่องใบที่สองมาทับ ส่วนก้นเกยกันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ต้องลบออก ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ กล่องใบที่สองก้นมัน นะคะ บรรจุน้ำตาลทรายเต็ม แต่ว่าถูก กดด้วยก้นของกล่องใบที่สาม ก็คือลบออกไปนะคะ ศูนย์จุด เจ็ด กล่องใบที่สามนะคะ ก้นมันก็คือบรรจุน้ำตาลทรายเต็ม แต่ถูกก้นของกล่องใบที่สี่ซ้อน ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ลบ อ่า เจ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ส่วนกล่องใบที่สี่นะคะ บรรจุน้ำตาลทรายได้เต็ม เพราะไม่มีก้นของกล่องใบที่ห้า เพราะเขาบอกว่าบรรจุได้ซ้อนกันสี่ชั้น เพราะฉะนั้นใบสุดท้ายเนี่ยได้เจ็ดเต็มๆ ไม่ถูกลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนะคะบวกกันทั้งหมดก็คือ เจ็ด บวกด้วย เจ็ด ลบจุดเจ็ด บวกด้วย เจ็ด ลบจุดเจ็ด บวกด้วย เจ็ด แล้วก็ลบจุดเจ็ด นะคะ จะเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นเซนติเมตร จากนั้นเราจะคำนวณปริมาตรนะคะ ก็คำนวณปริมาตรโดยใช้ความสูงนี้ได้เลยนะคะ เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ซึ่งก็คือ สิบห้า คูณ สิบ คูณสูงคือ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะคะ จะเป็น สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเวลาโจทย์เขาถามเขาถามเป็นลิตร ใช่ไหมคะ เวลาโจทย์เขาถามเขาถามเป็นลิตร เพราะฉะนั้นนะคะ จาก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็น หนึ่ง ลิตร นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร จะเป็นกี่ลิตร ก็คือ หนึ่งส่วนหนึ่งพัน นะคะ คูณด้วย สามแปดแปดห้า นะคะ หน่วยเป็นลิตร นะคะ หารด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เราก็คิด เอ่อ จุดทศนิยมอยู่ข้างหลังสุด เลื่อนมากี่ตำแหน่งก็ดูจำนวนเลขศูนย์นะคะ ข้างล่างศูนย์ สามตัวเลื่อนสามตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สาม ปรากฏว่าจุดทศนิยมอยู่ที่หลังเลขสามนะคะ ก็คือ สามจุดแปดแปดห้า ลิตรเป็นคำตอบนะคะ